สวัสดีค่ะช่องเย็นตาพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะมาที่ สินค้านะคะที่มุกดาหารบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดณบริเวณศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนะคะ จากวันที่สามสิบจนถึงวันที่สี่กันยานะคะ เรามาดูสิคะว่างานงานงานนะคะ ประกอบสินมีทุกภาคเลยนะคะ สินค้านะคะ วันนี้เริ่มเมื่อคืนนี้นะคะเป็นเปิดงานโดยนะคะอัน วงดนตรีของ แพรวพราวมานะคะ วันนี้คนก็เยอะนะคะ ตอนนี้จะเป็นสินค้า ของพวกลาวพวกอะไรครับอันนี้ของมุกดาหารนะคะ ของเวียงจันทน์นะคะ ของลาวก็สวยนะคะ ดูสินค้าของ ลาวนะคะ เวียงจันทน์นะคะ คูหาที่ศูนย์ห้าสี่โอ้ยผ้าสวยที่สุดเลยค่ะ ผ้างามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดูสิคะ เออ เข็มขัด เข็มขัดก็สวยงาม ลายงามเนาะนางเนาะ อันนี้เท่าไหร่เนาะผมนี่
มันแปดร้อย
แปดร้อย ซื้อวันนั้นที่จะ วันนั้นเขาซื้อไปก็จะ นี่นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะแปดร้อย เดี๋ยวจะหาดูลายที่น้องเขาอยากได้ ส่งส่งลายที่เข้ามานั่นนะเป็นมันเป็นช่องที่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสี่ใช่ไหมศูนย์ห้าสี่กับศูนย์ศูนย์ห้าสี่กับศูนย์ห้าสาม เออมันก็เป็นช่องนี้แหละ ก็ยังไงก็ส่งส่งเข้ามาใหม่นะว่าจะเอาลายตัวไหนบอกมาเลย เออรู้รู้อยู่ มัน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 จะออกเป็นสีน้ำเงินด้วยออกเป็นสีครามอะไรมันก็สวย ค่ะ นะคะ นางเข็มขัดเส้นเท่าไหร่นางนี่ โอ้อันนี้ทำอันนี้ธรรมดาเนาะไม่ไม่ใช่อันนั้น เออมันไม่ใช่ตัวนั้นจะเป็นตัวนั้นตัวใช่อยู่ที่ใส่ผมนะใช่ แต่ตัวที่เอวเนี่ยมันไม่ใช่ เออผ้าที่ซื้อไปวันนั้นใช่ไหมก็ส่งรูปมาส่งรูปมามันเป็นลายอะไร เออนะคะเป็นลายอะไรนี้เป็นช่องของเรานะคะ เออ เป็นช่องของเราก็มีช่องอาหารด้วยนะคะ ดูคนเยอะแยะเลยวันนี้เป็นวันที่ เป็นวันที่สองนะคะ ดูดูดู เอฟ ซี ดูเสื้อผ้าดูเสื้อผ้านะคะเป็นผ้าน่ะเป็นผ้าตะลุงมันสวยมากเลยเป็นผ้า ผ้าตะลุงเป็นผ้าฝ้ายของเรานี่แหละ เออเสื้อ เป็นผ้าตะลุงนะคะ มีผ้าสบายอะไรเรียบร้อยผ้าถุง ถ้าสนใจอันนี้เป็น อันนี้จะเป็นลายไทย ต่างๆเป็นผ้าลูกไม้นะคะผ้าลูกไม้ก็สวยโซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะคะโซนอาหาร เป็นโซนอาหารนะคะ เป็นโซนอาหารด้วย
อืม
ดูนะคะ เอฟ ซี สวยค่ะ เสื้อขาว มีไซส์อะไรบ้างคะนี่ขาว
มีมี
ขอนี่นี่ขอดูขาว สวย มีเป็นไซส์อย่างเนาะ
อันนี้มันนะคะ
โอ้
ไซส์ L
ไซส์ L ประมาณ โอ้ยมันไม่ได้หรอกไซส์ L ดูไหล่ก็รู้ว่าไม่ได้เออ
ลองเบิ่งก็ได้ค่ะ ฮะ
ดูไหล่ก็ไม่ได้
มันใหญ่ปะคะ
ต้องเป็น ใช่เบอร์ เอ็กซ์ แอล หรือเปล่า เอ็กซ์ แอล มันจะอันนี้เกินเนาะ ไม่อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ไม่ชอบ สวย มันมันเข้าตัวนี้ไม่ได้
นมใหญ่บ่
จ้า <laughs> หัวหน้ารู้ตัวรู้เองว่ามองเดียนก็รู้
โอ้
<laughs> ใช่หน้าอกมันเข้าไม่ได้ หน้าอกเข้าไม่ได้ สวย พิมพ์ลายอันนี้จะเป็นผ้าพิมพ์ลาย ผ้าพิมพ์ลาย ผ้าพิมพ์ลายนะคะ เป็นคอเชิ้ตผ้าพิมพ์ลาย ผ้าพิมพ์ลาย สวยมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นจะเป็นโซนเครื่องประดับนะคะ เป็นโซนเครื่องประดับสวยมากค่ะโซนเครื่องประดับนะคะ พวกนี้จะเป็นพวก หลังนกแล้วก็เป็นลานเป็นโซนอาหารด้วย นะคะเป็นโซนอาหารด้วย เออ
แบบออมเล็ต
นะคะ
โอ้รสชาติ ที่เพิ่งมือที่ไงเอามือแล้ว
ของขบเคี้ยวค่ะ เอฟ ซี ตรงนี้ อ่า นี่จะเป็นกาแฟด้วยนะคะกาแฟ ตัวนี้จะเป็นกุ้งนะคะสี่ร้อย กุ้ง ปลาอินทรีนะคะ นี่เป็นอาหารแห้ง อาหารแห้งนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ กุนเชียง ปลาแห้ง มีปลาหมึกด้วยนะคะมีกุ้งแห้ง อันนี้ร้อยหกสิบ กุ้งหมึกกุ้ง ของขบเคี้ยวก็ดีนะพวก นี่เป็นโซนเป็นโซนขนมนะคะขนมแห้งนะคะขนม อันนี้หอยดองนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น อ่า มีทุกอย่างเลย เอฟ ซี เออ ไข่เค็ม อ่า มันมีหลายๆนะคะ เสื้อผ้าก็สวยมากเลยนะคะ สวยมากค่ะ สวย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเข้ามามาดูรีบมาดูนะคะ งานนี้จะจัดจนถึงวันที่สี่นะคะ เอ่อวันที่สี่ผ้าถุงก็สวยมากเลยค่ะ ผ้าถุงสวยมากเลยนะคะ ราคานะคะพันสอง เอ่อ มีมีมีตีนด้วยนะคะผ้าถุงผ้าคามมีตีนด้วย สวยมากค่ะ
ใส่เจ็บ
อ่า
มาดู ฝ้าย
ผ้าฝ้ายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะ ถ่ายทำเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้ คลิปหน้านะคะ จะพาไปดูอีกด้านโซนนู้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องเย็นตาพาเพลิน ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเย็น